ถังนี้น้ำมันกระพริบคนเหลือ เป็นกระพริบแล้วเตือนว่าวิ่งได้เหลือ50 โล ดูที่เราเติมเต็มถังกลับไปมันเท่าไหร่23 ลิตร500พอดีเลย 500 500 23 ลิตร รวมเลยก็ได้
รวมเลยปะ
รวมเลยก็ได้
เดี๋ยวรวม
เซตใหม่นะ เข้าสู่ถังที่6นะ ตอนนี้ 1,884 กิโลเมตรแล้วนะครับ ถังที่6แล้วนะ ถังละ400 500กันถูกไหม โอเค ไปเราว่าจะไป แวะป่าหมาก อีกสัก ที่ก่อนจะกลับนะครับโอเคครับ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันใช่ปะเนี่ย <laughs> เอาแล้ว ก็ไปเนี่ยไปเรื่อย เนี่ยไปเนี่ยไปเรื่อยไปซ้ายไปเรื่อยเราไปซ้ายไปเรื่อย มันก็มาตาม GPS แหละ เออ น้าก็พูดไปเรื่อย เอ้าทางนี้มันไปไม่ได้แล้วปะเนี่ย งามไส้แล้ว ถ้าว่าเรามาผิดทางแล้วแหละ ไม่ใช่แหละทางเนี้ย ไม่น่าใช่แล้ว มีคลื่นไหมเนี่ย โอ้ยมันตัดไม่ทะลุไปออกคู่นะ งานไส้แล้ว เอ้ย กลับไปทางนี้ก่อน มันเหมือนว่าถ้าเป็นทางมอเตอร์ไซค์อ่ะมันจะเลาะตัดออกทางขวาเมื่อกี้ได้ไง แต่นี้เหมือนเป็นทางที่เขาไม่ได้วิ่งแล้วอ่ะ มันไปไม่ได้แล้ว อีกสองคันแม่งเลยไม่ได้อยู่กับเราด้วยแม่งไปเติมน้ำมันอยู่แล้วก็นำมาก่อน เนี่ยมันไปทางขวาเนี่ยเหมือนทางขวานี่มันตัดทะลุไปนู่นได้เนี่ย ทางปิดไปแล้วไง โดนถามดิ
พี่คะ ไปป่าหมากทางไหนคะ ป่าหมากไปทางไหนคะ ป่าหมากป่าหมาก ป่าหมาก
ไม่ใช่คนไทย ดันกระเป๋า ดันกระเป๋า ป่าหมากรู้จักไหม
ป่าหมากไปทางไหนคะ ป่าหมาก รู้จักไหมคะ แล้วข้างในเนี้ยมันปิดอะไปทางอื่นได้ไหม
อ๋อถนนใหญ่ทางไหนทางนี้ปะ ซ้ายนี่ฮะ
ซ้ายใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเขาไม่ใช่คนไทยอ่ะ มากรีดยางไงเขาไม่ใช่คนไทย
ขี่ตรงไป
คือพี่ขี่ตรงไปนี่เดี๋ยวเจอถนนดำใช่ไหมครับ
ขี่ตรงไปเรื่อยๆครับ
เจอถนนดำเนาะ แล้วก็ตามถนนดำไปเรื่อย
มันจะมีป้ายถึงจะตรง ถนนดำครับ ป้ายปันมากตรงไหน
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่เจอเดี๋ยวกลับมาหานะ <laughs> ว่าเราเลือกผิดอ่ะเราเลือกแบบทางมอไซค์อ่ะมันเลยพามาทางนี้ ไม่ดีตรงไหนเนี่ย เอาแล้วไง ไอ้น้องซ้ายหรือขวา ฮะ แป๊บหนึ่ง มันเหมือนจะวนกลับไปทางนู้นป่ะ รถไหลรถไหล มันไม่มีอ่ะตอนไหนขอยืมหน่อย เอาอ่านไป โค้งไปนี่ เราต้องวิ่งไป
ไปทางนู้นนี่
ข้างหลังนี่ใช่ปะ
ฝั่งนู้นนะ
ข้างหลัง
เออ
เฮ้ยตรงไปนี่โค้งไปนี่โค้งไปนี่ โค้งไปนี่ เออ ถูกแล้วเนี่ยตรงไปเนี่ย
ค่ะเล่นเหรอคะ
ใช่ครับแม่เที่ยว
เที่ยว
นี่เราถึง แล้วนะครับบ้านป่าหมาก โอ้โห คือมันเป็น30 กิโลที่แบบนานอะ แอฟริกาก็ขี่มาลูดมาก่อน ลูดมาแบบ30 40 50อะครับมาเรื่อยๆ เอาไปไหนมาพี่ ไปไหนมา
กินฝุ่นเล่นมา
โอ้โหลูดมันมากเลย คืนนี้เราไม่ได้นอนที่นี่นะครับ แค่อยากจะมาดูว่ามันเป็นยังไงจะได้รู้ว่า มันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ร้านกาแฟหนึ่งเดียวของป่าหมากนะครับ สะพานไปร้านกาแฟนะครับ สะพานสลิงสะพานแขวน มันก็เงียบสงบจริงอะ ได้ยินเสียงก็ผัดอะไรผัดข้าว ไปสั่งกาแฟกินสักแก้วไป ได้ไปกันต่อ ฝากบอกคนที่ จะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหน่อย มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ นะ
นะ
ฝากบอกหน่อย
จะบอกว่ายังไงดีอะ ถ้าออกจากพัทยามาป่าหมากไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ถ้าออกจากภูเก็ตมาเข้าป่าหมากเนี่ย
นี่
มันจะเหนื่อย
นะ
ก็น่าเข้ามาอยู่ ทางเข้า เจอทางดินไม่เยอะหรอก
ดูดิ รูดมาจนขาไฟแตกอ่ะ รุ่นเก่าอ่ะรุ่นแรกนะ
ใช่ขาบาง
ขารุ่นแรกนะ
ขาเล่นบาง
ขารุ่นแรกมันจะเป็นสองเคียวเนี่ยสองเคียวเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยน อันนี้เป็นขารุ่นแรกนะพอขารุ่นใหม่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ขาเดียวแล้วก็หนาแข็งแรงนะไม่แตก อันนี้มัน สั่นมากๆแล้วมันจะเป็น กรอบมันจะแตกนะซึ่งถ้าของใครแตกอ่ะ ใช้งานแล้วแตกปกติไม่ล้มแตกอ่ะ เราเคลมให้ฟรีอยู่แล้วนะขาตัวนี้ เปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้วแต่ถ้ายังไม่ตั้งแต่ก็ไม่ต้องเคลมนะใช้ไปก่อนไม่ต้องพี่ครับผมฝารุ่นแรกขอเคลมเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆครับ นะ ดูสภาพก่อน อันนี้ขี่ตามหลังมาฝุ่นเยอะหน่อยของผมก็พอมีบ้างเพราะว่าผมนำหน้ามาเจอรถกระบะรถตู้บ้างแหละ เนี่ย มีบ้างนิดหน่อย คนซ้อนเป็นไงบ้างคนซ้อน เป็นไงบ้าง
สบายดี
มาอีกไหม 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 ตอนแรกว่าจะมาถ่ายภาพเป็นไงบ้างหมดอารมณ์แล้ว เฮ้ยต้องมาต้องถ่ายภาพดิโห เนี่ย เอาภาพไปสวยดิมาแล้วอะ
อ่านไว้บอกมันว่า 15% มันบอกว่าเดี๋ยวไปทำ ก็ปัดไปสิ
เดี๋ยวไปดูนู้นกันนะมันมีลานตรงนู้นอีก แล้วก็ข้างหน้ามันก็มีตรงนั้นมีลานอยู่แล้วเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้น
กล้องเขามีประกันหรือเปล่า
เอ้ยอย่าแกล้งถือคอ
อะไร ก็แค่สะพานสั่นบอกวะ
ไม่ มันไม่ได้กลัวหรอกกลัวกล้องมันนี่แหละ
แค่สะพานสั่นเปล่าวะ ไอ้โทนอ่ะ
ก็แค่สะพานสั่นไงพี่
แค่สะพานสั่น
ไปนู่นนะพี่ออย นู่นอ่ะ
เฮ้ยไม่เอานะหล่นลงน้ำนะกล้องอ่ะ โลบัตต้า ปางช้างเอ้ยป่าช้างขาว ตรงนี้ถอดรองเท้า เราไปข้างล่างก็ได้ข้างล่างไม่ต้องถอดรองเท้า วันนี้เป็นวันหยุดยาววันแรกนะวันที่19คนค่อนข้างเยอะเลย ดูกระบะจะลงไหม ไปแล้ว อ้อมไปนู่นเลย อ้อม ตรงนั้นตื้นหน่อย ตรงนั้นตื้น ลึก โอ้มันเป็นหินนี่หว่า เราขี่รถไปน่าจะได้ ไม่ยากไม่ลึกเท่าไหร่ โอ้ตรงนั้นตรงสุดท้ายดอกสุดท้ายที่ขึ้นนี่ มันไม่ลึกนะแต่ว่ามันมีแค่บางช่วงที่มันเป็นแบบ เป็นหลุมมาเยอะ เปิดส่งได้เปิดส่งเปิดแบบค่อยๆคันเร่งเดินเนียนไปได้ ไม่ยากหรอก เรียนมาขนาดนี้แล้วโถ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยว โอ้โห ไม่ถือเขาขี่เร็ว สบาย
กระเป๋าเบี้ยว
เขียนได้ คิดว่ารองเท้าจะไม่เปียกอะเนี่ย 1 2 1 2 1 2 1 เดี๋ยวนะ1 2 โอเค
เรียบร้อย
หาเรื่อง
รีวิวกระเป๋าเลยทีเดียว
เดี๋ยวนี้เปียกไปเลย ดึงไว้ก่อนดึงไว้ดึงไว้
ดึงแล้ว
โอ้ย นี่ ถ่ายคันนี้ดีกว่า <laughs> โทษถ่ายคันโน้นดีกว่า เอ๊ะ
โอ้ย
ล้มให้เด็กมันดูใช่ไหม
เหนื่อยแล้วไง
เดี๋ยวอันนี้คือล้มให้เด็กมันดูหรืออะไรคะ
เหนื่อย
เอาแหละหลังจากที่ล้มให้เด็กมันดูเมื่อกี้นี้ น้ำท่วมเลย
นี่เป็นลม นี่เป็นลม
เปียกไปหมด ดีนะรถไม่ดับ ยังขี่ได้อยู่ไหมรถ
น้ำไม่เข้าท่อ
อ๋อ
รถดับแต่ว่าน้ำไม่เข้าท่อ
อ๋อ
มันเนี่ยมันดึงด้วยกระเป๋า ไปดูปีดิ นอนในน้ำเลยเมื่อกี้
นอนให้เด็กมันดู
จานปานจานปาน ไหนๆก็เปียกแล้วไปเลยไปเลย
อาจารย์ปานไป อ่ะไป
ไหนๆก็เปียกแล้วนะครับ โอ้โห ดูไหมเนี่ย จะดีอยู่แล้วเชียว มาผิดลายมาลายนี้
ก็เขาบอกแล้วว่ามีหินอยู่ตรงกลาง
ต้องมา ทางนู้นทางขวามือ
เอ้ยโถเอ้ย
อ่ะ <laughs> ไปทำไม
ยังได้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 
ไปทางขวา
นี่ ซื้อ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 
เกือบไม่รอด
ไหน เดี๋ยว
อ่า
อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปเราไปเที่ยวแบบมึนๆอย่างเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
กดสับตะไคร้
แม่งโคตรเหนื่อยเลย ดูดิ ปิดกันด้วยปี๊บโลโบที่เป็นรอยเบิกมาใหม่เนี่ย
โอ้
โอ้ยพลาสติก
แบบนี้ทำไงครับ
เปลี่ยนได้
อ่า
เปลี่ยนฟรีอยู่แล้วที่ร้านเราอะ
ว้าว
เป็นรอยนิดหน่อยติดติ๊กเกอร์ไปก็จบ
เกียร์ช่างตอนเปลี่ยน
บาย ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังออกมาจาก จุดกลางเต็นท์ป่าหมาก แล้วก็หา
GPS มาเลยเนี่ย
ตาม GPS มาหาทางออก ไปถนนคอนกรีต แต่ว่า GPS พามาทางเนี้ย เป็นทางไหน คือชาวบ้านเมื่อกี้บอกว่าถนน จะเป็นถนนแบบนี้ไปอีกประมาณ เกือบ20 โล ถึงจะเจอ ถนนทางไปแยกคอนกรีต
อันนี้โดนนำด้วยคนเป็นคนนำ เป็นคนนำ
GPS พามาอีกแล้ว เป็นไรก็ไม่ว่าไม่ค่ะแต่มันสับปะรด นี่แหละไร่สับปะรดทั้งนั้นเลย ไร่สับปะรด ข้างทาง ลุ้นกันว่าเราจะออกจากที่นี่ได้ก่อนค่ำไหมตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะคะ5 โมงแล้ว นี่เราก็ออกให้ ทันก่อน ค่ำกว่านี้ อีกประมาณ20 โล ไปเรื่อยๆถนนเป็น
กูด้วยกูด้วยโหเออ อยากเจอถนนดำมากเลยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยมืดไง ถ้ากลางวันจะไม่อะไรนะไม่เครียดขนาดนี้ 3 เมตรเนี่ย
อีกกี่โลนะ
3 โล
อีก3 โล จะถึงถนนดำ
มีบ้านคน มีหลังคาบ้านคน
อีก3 โล ออกไปก็น่าจะมืดพอดี เส้นทางสวยๆแบบนี้ไม่ได้หาขี่กันได้ง่ายๆนะคะ ทางแบบนี้ เส้นเลย ประมาณกี่โลได้3 กิโลได้
นี่เหรอ20 โลอ่ะ
อีกประมาณ20 โล ทางฝุ่นเลย คือ ฝุ่นแล้วคือแต่ก็ยากอยู่